สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้จะพามานั่งรถกับสาวนัทหน่อยครับ ขับไปขับมานี่ เริ่มถอดกระจกออกแล้ว <laughs> ถอดทีละอย่างทีละอย่าง ราวไฟเจ้าจะเหลือบ่เนาะเนาะ กระจกเยอะเกินไปหรือเปล่า มองไม่ชัด บังฝุ่นหน้าก็ถอดออกแล้วครับ เรียบร้อย กระจกก็ถอดออกแล้วครับ สภาพก็จะเออๆ หน่อยครับ ตอนนี้ โอ้ ตีวงกว้างเว้ย ไปด้วยได้ไหมล่ะ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยว โอ้ ว้าย เขาไปปะยางมาเหรอวะ ล้อไหนนี่ ล้อหลัง ล้อนอก เหยียบตะปูบ่ ว่ายางใหม่อะไรวะ ทำไมปะบ่อยจังวะ ไหนมาดูภายในสิ ถอดกระจกแล้วมันโล่งขนาดไหน อะไร อะไร อันนี้นะ ทิ้งนะ โอ้ โล่งโจ้งเลยว่ะไอ้บอย ชินไหม
ชิน ไม่ชินหรอก
ไม่ชินเหรอ
ถ้าแบบขี่สวนทางนี่คือแบบรถใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ชินรถตัวเองใช่ไหม มันมองง่ายเกินไปไหม
เออ มองง่ายเกินไป มันต้องแบบลำบากลำบากสักหน่อยนึง
อ๋อ ในมันหักตรงไหนนี่ ที่ว่าขากระจกมันหักไหม ตรงนี้ใช่ไหม เชื่อมแล้วใช่ไหม เรียบร้อย
เขาจะทำอะไร
ทำอะไรให้ใหม่ เอ้า ทำแล้วไม่ใช่เหรอ จะทำอะไรอีก
จะทำมันใหม่อ่ะ
เอาทำมันใหม่เลยใช่ไหม ทำเองเลยใช่ไหม ไอ้ยะ ทำมันใหม่เลย อันนี้ไม่เอาแล้ว แล้วจะใส่คืนไหมนี่กระจกนี่
ใส่
เอาใส่คืนเหรอ
น่าจะอีกประมาณ 3-4 เดือน
<laughs> อีกประมาณ 3-4 เดือน เอ๊ะ เห็นอื่นถอดหรือเปล่า ก็เลยอยากถอดตามหนู
เออ เห็นเขาเห็น
ตอนแรกปลาเหนียวก็ใส่เต็ม บักแซกก็ใส่เต็ม ถอดออกหมดล่ะ หน้าสระ
เดี๋ยวนี่ก็จะ เห็นไหม เหลือกี่อันนี่ ก็จะถอดออกทีละอัน สองอัน สามอัน
เอ๊ะ แบบนี้แหละ ดูแลง่าย
ถอดขายเบิด
ถอดขายหมด ก็มาวิ่งสายกว่าอื่นเลยนะนี่
โอ้ นั่ง
ฮะ วิ่งสาย
ยังไม่รู้นี่มาตั้งแต่ตี 5
โอ้ มาตี 5 เลยบอก เพิ่งไปรดน้ำมาเลยว่ะ รดน้ำให้เขามา
อ๋อ ตรงทางนะ
เออ อยู่ได้ทั้งวัน ขี่เบาๆ ได้ตรงนั้นน่ะ เข้าใจไหม
อย่าห้ามเลย
ไอ้ยะ อันนี้ย้ายกลับมาบ้านกรวดแล้ว สาวนัทนอนบ้านอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใกล้บ้าน
เออ ใกล้บ้านเนาะ
ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโล
เออ
กลับทุกมื้อ
กลับทุกวัน ไปดูลูก ลูกเข้าเรียนแล้วบ่ เข้าเรียนยัง ลูกเข้าเรียนยัง เข้าเรียนแล้วใช่ไหม โอ้ มีลูกพร้อมใช้ พอดีละ หัดลูกให้ขับหกล้อ มาขับหกล้อไหมนี่ ลูกอะ ไม่ให้ขับนี่
ไม่รู้
ไอ้ยะ
ถึงเวลา
อ๋อ ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม เรียนก่อนเนาะ เออ
สมัยก็มึนไปแห้ง ขี่จักรยานยกล้อ ขาแตก เข่าแตก
เขาว่าแม่เป็นยังไงลูกก็จะเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่ใช่บ่ เออ ไม่ใช่นี่
พ่อแล้วเนาะ
เอาพ่อบ่ เอาคือว่าพ่อ บ่แม่นแม่บ่ อ๋อ <laughs> เอาแบบคูณสองบ่ อ๋อ <laughs> คูณสอง
น่าจะคูณ
รู้ที่เทแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ไหมล่ะ ที่เดิมที่บอกเมื่อเช้า
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ทางมันจะออกยากสักหน่อย
เขาวิ่งพากันวิ่งแต่เช้า
เขาวิ่งกี่โมง 7 โมงกว่ามั้ง
ข้างบ้านอะ วุ่นวันวุ่นวัน
ใช่ปะ อันนี้เราก็ย้ายกลับมาบ้านกรวดแล้ว ย้ายกลับมาเมื่อวานนี่ วันนี้ก็ได้วิ่งเลยครับ ไปพี่น้อง โอ้โห จบงานเหมาเหลือเยอะไหมเนี่ย
8,000
ฮะ
8,000 กว่า
เหลือ 8,000 กว่า งานเหมาอยู่นู่นนะ ได้กี่เที่ยว
57
57 57 เที่ยว โอ้โห
ลอยไปนอนจะอยู่น้องบัวก็เลยบ่ได้
เออ กันลอยแต่กลับบ้านเนาะ เขาได้คนละ 80 เที่ยวพุ้น
เขาได้คนละ 80 เที่ยว
อิหยังได้ 50 เที่ยว 50 60 เหรอ ถึง 60 ไหม ไม่ถึง
57
57 โอ้ ผ่านแล้ว โอ้ย ไม่ผ่านหรอก เขาไปเอาหิน ได้หินจักเที่ยว สามสี่เที่ยวพุ้น
น่าจะได้หลาย
โอ้ ไม่ต้องไปอิจฉาเขา
ไม่ต้องไปอิจฉา
เออ ไม่เห็นจะอิจฉาอะไรเลย
อ๋อ เสียใจอ่ะ
เสียใจตรงไหนตู่
เสียใจที่แบบไม่ได้เท่าเขาอะไรอย่างงี้
ไปเอาหินมันจะได้ส่ำเขาอยู่บ่ อ้าว <laughs> โคตรทางดีครับ ดีนะตรงเนี้ยเขาทำทางใหม่ แต่ก่อนทางมันมีแบบ อู้ ขี้ร้ายแฮง โคตรขี้เหร่อะ ทางเนี้ย
ขี้เหร่แค่นิดเดียว
ขี้เหร่ตรงนู้นอะ
เออ นั่นแหละ จนไม่อยากวิ่ง
เออ แต่ดีแล้วเขาทำใหม่
เขารู้ไงว่าเราจะมาวิ่งดินไง
เออ
เขาก็เลยทำเพื่อเรา
แต่ตรงนี้ก็เขาว่าจะเทคอนกรีตใหม่ด้วยนะ ทางเข้าเนี่ยใช่ไหม เห็นเขาว่า นี่เขานี่ไง
เทต่อแล้วนะ เทต่อ
ไม่รู้เลย
หรือเทใหม่
น่าจะเทต่อไปหรือเปล่า เออ เขาเพิ่งทำ
พังแล้ว
เฮ้ย มันยังไม่พัง ก็พูดคือ เออ โอ้ นู่นเขาทำต่อนู่น ตรงนู้น เอ้ย เฮาเทบ่ถึงเนี่ยเนาะ
เอา เราเข้าตรงไหน อ๋อ เราเข้าตรงนี้
ใช่ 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 โอ้ ดีแล้วเขามาทำตรงนั้น ไม่งั้นนี่ไม่ได้เทนี่ เขาทำคอนกรีต หรือเขาเข้าตรงนี้ได้เนาะ
ปกติมันก็ต้องไปเข้านู่นอย่างนี้ ปกติ แต่นี่มันไม่ปกติ
เออ เออ ใช่ ปกติต้องไปเข้านู่นเนาะ แต่อันนี้เขาเข้าตรงนี้ได้
ตรงนู้นมันก็เข้าเลย
เพราะว่าตรงนี้เขากำลังทำคอนกรีตกัน
ทำถึงไหนวะ ทำ
ไม่รู้อะ
ระบบอะ
ไม่รู้อะ
สุดทางโค้งแล้ว
ไม่ เขาเห็นเราจะมาทำงานไง เขาเลยจะเทคอนกรีตให้เราวิ่ง
ใช่ ใช่
แต่เราย้ายมาก่อน
เออ แต่งั้นชะลอไว้ก่อนเนาะ ต่ำเนี่ย
ต่ำบ่วะ โอ้ มันไผมีราวฟงราวไฟกระเช้าเนาะ คือสิขวกโยกเอาเด้
อ๋อ ทำศาลา
อ๋อ เทดินเขาคาน
รถไถใคร รถไถเขา
รถไถลุง
รถไถเรา รถไถเราอยู่ไหน
รถไถเราจอดอยู่บ่อเลย
อ้าว ทำไมไม่เห็นวะ
โอ้ย ตาบ่ได้แนมเนาะ เออ ที่เข้าคานครับ
อะไรวะ
ไปทางไหน เข้าพุ่นหรือเปล่า พุ่น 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 เว้ย จม เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ
เยี่ยมเลย
คือจมวะ
ยกเลย
อิหยังวะ สน. คือจมวะ ยกเลยบ่ โอ้ หนักหนาแบบนี้ ทำทาง เออ กำ ขึ้นได้ปะนี่
น่าได้วะ
ไป ขึ้นได้อยู่ ตะกี้มันหนักเนาะ ไป จวดเลย โอ้ เหยียบเลยวะ
เกียร์อะไรวะ
เออ ไปปะ บ่ไป
มันไม่ค้ำ
เดี๋ยวต้องให้เสี่ยแซมลงไปดูอีกนะ ดันเลยบ่ เอ้า ว่ากัน ดันไปบ่ ไปเบิ่ง เอา เอา เออ ดีดเอาลุง ดีดเอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฝาท้ายมันบิด ออกก่อน ดีดเอา ดีดเอา ขึ้นไปแล้ว เออ บิดอยู่ขั้นแรก ฝุ่น ฮะ เหม็นยางเนาะ ว่าแต่เหม็นคลัตช์ เออ ยาง เหม็นยาง คิ้วด้วยวะ
ดังเลยอะ
ขับแรงเนาะ แรง รถแรง รถแรง
แรง จมบุ๊บเลย
เอาไป ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ